สวัสดีครับ ชาวอุดรทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับโนอึลได้ที่งาน Central The Greatest Grand Sale นะครับผม Heavy X นิยมยิน Stand by รอเลยนะ เจอกันครับ
ม๊านั่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ก่อนเรียกขึ้นเครื่องก็เห็นเหลือ 20 นาทีก็เลยมาแวะกินไก่แบรนด์หนึ่งนะครับผม ตัวย่อ BC นะครับผม ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่ได้ไปอุดร
ครั้งที่สองใช่ เมื่อกี้ถามมาภาษาอุดรยังนึกไม่ออก ก็คือภาษาอีสานนั่นแหละ
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นเราไปอุดรอ่ะ
เดอเจ้า
คนอุดรเขาสอนเรามาคำหนึ่ง
โคเรโคเร
ซึ่งก็จะพูดอยู่คำเดียวตลอดไป
ใช่แปลว่าคนเลยคนเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนหิวไม่ไหวละ
บาย
บ๊ายบายมันมาพร้อมฝนเนาะ
เออ มันฝนแบบ ฝนจริงจังมากอะงง
ใช่ อยู่ๆฝนก็ตกหนัก
เดี๋ยวเรากำลังนั่งรถตู้ของพี่คนขับชื่ออะไรนะ
แหลมสิงห์ครับ แหลมก็ได้ครับ
พี่แหลมครับพี่แหลม
พี่แหลมสิงห์
โอ้ใช่
หมายถึงพี่เกิดที่แหลมสิงห์เหรอหรือยังไง
ตอนนี้
นามสกุลทรหดด้วยนะครับ
โอ้
แหลมสิงห์ทรหด
ชื่อพี่ เท่มาก แหลมสิงห์ทรหดนะครับผม
แต่ฉันจะเปลี่ยนชื่อเหมือนกันฉันจะเปลี่ยนชื่อเป็นแหลมตะลุมพุกชื่อเป็นแหลมตะลุมพุก
เป็นห่วงแฟนๆคลับที่แบบเดินทางมาด้วยเนาะว่าแบบเขาจะเดินทางยังไงเพราะว่าฝนตกก็น่าจะเดินทางลำบากไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันที่งานนะครับ
อันนี้นะฮะงงมากว่า เป็นเพราะโนอึลมาหรือเปล่าทำให้เขารถติดทั้งเมืองเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกันรถติดอยู่แล้วฝนตกมันก็ต้องรถติด
กี้ยังไม่ติดครับ
เห็นไหม มีคนขับรถบอกเมื่อกี้ยังไม่ติดเลย
ฝนมันตกไง
ทีมยังไม่ติดครับ
แล้วปกติฝนตกมันติดหรือเปล่า
ฝนตก ฝนตกรถ
ก็จะมีนิดนึง
แต่อันนี้ติดเยอะไง
แต่เนี้ยเยอะกว่า
พี่แหลมสิงห์คือแบบว่า <laughs> ปั่นเหมือนกันนะ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนะครับไม่ใช่ความผิดของผมนะ
ฝนที่ตกทางโน้น
หนาวไปถึงทางไหนวะเนี่ย
โอ้ย
ทุกคนมุ่งหน้าไปที่เซ็นทรัลอุดรครับผม
ใช่เพราะว่าเขาจะไปเจอ
วันนี้มีเซลล์นั่นเอง
มีงานอะไรครับ
ลดราคาครับ
ไม่ใช่งานของเธอสิ
ใช่ครับผมมีงานนิยมยีนส์นะครับผม Heavy X นิยมยีน เตรียมตัวนะครับผมไปเรียกได้ว่าไปอ่านสคริปต์
ตัวกันครับลูก ใช่ ไปเตรียมตัวกันแล้ววันนี้คือแต่งหน้ามาจากกรุงเทพใช่ปะ
ใช่
ฉันนี่แหละจะเป็นคนแต่งหน้าให้น้องเอง
วันนี้รับบทเป็นช่างแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่ช่างทำผมด้วย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหมตื่นเต้นอะป้า
ไม่ตื่นเต้นหรอก
จริงอะเหรอ
ใช่ วันนี้เรามาร้องเพลงสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างฮะถามความรู้สึกนิดนึง
เมื่อกี้ไม่ตื่นเต้นตอนนี้เริ่มตื่นเต้นละ <laughs> คนเยอะไง
ตื่นเต้นมากกว่าตอนไอ้นี้ป่ะงานวันแฟนมีต
คนละความตื่นเต้นอันนี้มันคนละ feel กันเจอกันบนเวทีครับผม
ขอส่งต่อความสนุกให้กับโนอึล ณัฐรัชต์ค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
นะคะต่อหนึ่งท่านเข้าใจไหมนะคะหนึ่งกรุ๊ปเดี๋ยวเราจะมีน้องโนอึล เฮลิคอปเตอร์นับหนึ่งค่ะเฮลิคอปเตอร์นับสอง ได้ไหมได้ไหมได้ไหมมอเตอร์ไซค์ เออ มอเตอร์ไซค์ห้างก็คือมอเตอร์ไซค์ที่มันชำรุดแล้วหัวเทียนบอดหัวเทียนบอด หัวเทียนไปเอาหัวเทียนบอด สิงโต สิงโต lion อ่ะสิงโตหาวทำไงสิงโตง่วงนอนสิงโตง่วงนอนหาวหน่อยหาวหน่อย ต้องสู้นะแต่ก็ต้องสู้นะคะ
นี่มาถึงอุดรเราก็ต้อง
มากินส้มตำกันสิครับผม
เราส้มตำวันนี้ที่เราจะมากินเป็นหู
ชื่อว่า
ตำกระเทยสาเกตอุดรธานี อาหารมาแล้วแหละ กินข้าวดีกว่าคือเป็นยูทูบเบอร์ลำบากเนาะ ไม่ได้ง่ายเลยอะลองดูเผื่อจะแบบรุ่งในเส้นทางสายนี้ นี้เป็น signature ของร้านนี้ตำกระเทยแต่ว่า signature คือผัดไทยเลิศ อร่อยจริง โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ นอกจากเราเป็นทาปลาร้าเราก็เป็นทาหมูสามชั้นด้วยหมูกรอบด้วย
เป็นทาสทุกอย่าง
ถูกต้อง ปลาส้มดีมากทุกคน กินคนเดียวไปครึ่งตัว เพราะน้องอื่นไม่กินเพราะกลัวก้างเยอะ
เป็นคนชอบกินปลาแต่กลัวก้าง
ปลาอะไรนะ
ปลาบึก ปลาคังไม่เคยกินแต่ผมเคยกินปลาบึก เฮ้ย เลิศนะโอ้ยไม่ธรรมดา
แกเป็นใครจับฉันมาทำไม
แกต้องการอะไร
แกต้องการอะไร
ฉันเป็นนมุตต่างดาว
ไม่ใช่นานุษ
นานุษ
ฉันเป็นนานุษต่างดาว <laughs> หัวเราะแบบนานุษต่างดาวสิ น้องอื่นอิ่มแล้วเหรอ
ใช่
ดูดปูโชว์หน่อย เนี่ยเวลาไปกินตำส้มตำอ่ะ แล้วเราไม่ดูดปูอ่ะ แม่ค้าส้มตำเขาจะเหมือนแบบเขาจะเสียใจนะ
งั้นให้มาเฉินดูดโชว์ ดูดไปทีนึง
นี่ก็เสร็จงานแล้วใช่ไหมวันนี้โนอึลเหนื่อยไหม
ใช่ครับผม ไม่เหนื่อยครับผมวันนี้มาแป๊บเดียวตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอุดรกันแล้วกำลังจะเตรียมตัวเพื่อที่บินกลับกรุงเทพนะครับผม
หลอด happy happy กลับกรุงเทพแล้ว
ใช่พรุ่งนี้ทำงานต่อ
ใช่เดี๋ยวดูกันว่าคราวหน้ามานะ มาอะไรนะ
ม๊านั่ง
ม๊านั่งจะพาไปไหนติดตามกันตอนต่อไปนะจ๊ะ
ครับเจอกันครับ vlog หน้านะจ๊ะ
บ๊ายบาย
飞速遥远，我已开始闯进一个恋人的空间。哦，一点上点，两点上线，三点怎么都能连成面，到底还要花多少电，才能拼出一个完美的眼？
ม๊านั่ง